มาครับ รีวิวตอนแรกครับ Genie Make a Wish นะครับผม Genie ปาฏิหาริย์รักซ่อนกล ซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่จากทาง Netflix ครับ ปล่อยมา 13 ตอนรวดครับ ย้ำว่า 13 ตอนรวดและแต่ละตอนเกือบชั่วโมงทุกตอนนะครับ ตอนแรก 48 นาที 49 นาทีครับ ภาพรวมของตอนแรกมารีวิวคุยกันหน่อยนะครับ ที่ดูเรื่องนี้เพราะน้องซูจีล้วนๆนะ ถ้าไม่ใช่น้องซูจีนี่ไม่ดูแน่นอนครับ หลังๆผลงานหลังๆนี่แทบจะไม่พลาดทุกเรื่องเหมือนกันนะ น้องซูจีแล้วน้องซูจีส่วนใหญ่เรื่องหลังๆก็จะลง Netflix แทบจะทุกเรื่องนะครับ ก็เลยดูง่ายกว่าเขาหน่อย อ่ะตอนแรกนี่ผมรู้สึกว่า เอาแบบตรงๆเลยนะ ผิดหวังว่ะ <laughs> ไม่ได้จริงๆไม่ได้หวังด้วยดูเพราะว่าแบบน้องซูจี ไม่ได้หวังยังผิดหวังเลย อาจจะด้วยพล็อตแม่งดูแฟนตาซีแม่งแล้วดูไปดูมาไม่ค่อย แนวตัวเองสักเท่าไหร่เลยว่ะ อาจจะด้วย บทเรื่องที่ดูไป 48 นาที setting โลกนี่ ชักช้ายืดยาดซะเหลือเกิน ซึ่งจริงๆแล้วซีรีส์เนี่ยควรจะ ไปให้น่าสนใจเลยนะตอนแรกต้องมีอะไรน่าสนใจและทิ้งให้คนอยากจะดูต่อแล้วอ่ะใช่ป่ะมันต้องอะไรแบบนั้นน่ะ ซึ่งตอนแรกเปิดมาโอ้โห เรื่อยเปื่อย ไปเรื่อย แล้วก็ดูบทตัวละครลำไยแบบแปลกๆ คือเอาง่ายๆเลย น้องซูจีได้รับบทเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ อะ พูดถึงน้องซูจีก่อนน่ะคือตัวละครตัวนี้ในเรื่องนี้ เป็นตัวละครที่นิ่งกริบ ไม่มีอารมณ์ร่วมอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็มีแต่การเหมือนจะใส่ปมมาเรื่องของ การโตมาตั้งแต่เด็กที่คุณยายสอนมาดี ไม่ให้ฆ่าสัตว์อย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหม น้องซูจีในเรื่องนี้ชื่อน้องกายอง ชอบผ่ากบคุณยายก็สอนไม่ให้ผ่าอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม ที่เราเห็นนะ แล้วก็มีปัญหากับแม่กับอะไรตอนนี้ก็เหมือนจะเปิดมาเนี่ยมาเที่ยวที่นี่เลยจ้าดูไบ แล้วก็มาเจอตะเกียงวิเศษเขาให้ ก็ พยายามแนะนำตัวกันนะว่าเอ้ยผม คือจีนี่อะไรอย่างนี้นะ คุณจะต้องขอพร3ข้อ โอ้โหล่อไป40นาทีเลย ไอ้เหี้ยจีนี่นี่พยายามอธิบาย พยายามเล้าหรือให้นางเอกขอพร เกือบทั้งตอนอะเอาพูดง่ายๆอะ แต่นางเอกกูก็ เหมือนคิดว่า Genie แม่งไม่มีตัวตนเหมือนแม่งไม่ใช่คนจริงเหมือน ภาพหลอนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ไอ้ความสนุกตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นไร้อารมณ์ร่วมใดๆทั้งสิ้นเว้ยในตอนแรก character อาจจะดูเคมีไม่เข้ากันหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเรื่องราวแฟนตาซีแบบเนี้ยนางเอกมันจะต้องแบบ อารมณ์ดีๆแบบ แนววิดว้ายวิดว้ายหน่อยว่ะผมว่านะแต่พอจับ character นางเอกให้น้องซูจีเล่นแบบขรึมๆนิ่งๆเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระดาก กระด้าง ไปหน่อย feel มันเลยแบบทำให้คนดูทื่อไปด้วย ไม่รู้นะอันนี้พูดกันในแค่ตอนแรกเท่านั้นนะ ซึ่งมันเพิ่ง ตอนแรกเหลืออีก12ตอน กูอยากเทเลยอะดูตอนแรกจบแล้วอยากเทแล้วเหมือนไม่อยากไปต่อไงไม่รู้อะ แล้วตอนหลังมาปิดท้ายที่แบบว่าโอ้โห ดูเหมือนว่ามันปูมาอย่างยาวนานว่าไอ้ Genie เนี่ยไอ้อูบินเนี่ยนักแสดงคนนี้มันแค้น ที่ในชาติก่อนเนี่ย นางเอกเนี่ยขังเขาไว้ในตะเกียงซึ่งนางเอกเกิดใหม่มา3ชาติแล้วมันก็อยากจะล้างแค้นนางเอกอะไรประมาณเนี้ย ก็เหมือนว่า ถ้ามึงขอพรกู3ข้อเมื่อไหร่กูจะ เป็นอิสระหลุดจากการจองจำแล้วกูจะฆ่ามึงอะไรประมาณเนี้ย มันก็พูดประมาณเนี้ยนะครับซึ่ง นางเอกกูว่าแล้วทำไมนางเอกดูเหมือนไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมอะไรเลยเหมือนจะมาเฉลยตอนจบว่านางเอกแม่งเหมือนจะเป็นจิตๆว่ะ ถูกบีบคอแม่งยังหัวเราะอะไรอย่างนี้เลย <laughs> แล้วมันจะเดินเรื่องต่อยังไงวะนี่เราดูมา1ตอนเราคิดไม่ออกเลยนะว่าไอ้เชี่ย อีก12ตอนเลยเหรอวะ <laughs> ซีรีส์แบบนี้แม่ง8ตอนก็เกินทนแล้วมั้งผมว่านะ แล้วผมว่ามัน มีพิรุธแปลกๆแล้วการปล่อยมา13ตอนของ Netflix เนี่ย Original Netflix ส่วนใหญ่นะ มันก็จะอย่างนี้แหละชอบปล่อยพรวดเดียวแต่เกาหลีบางเรื่องหลังๆเนี่ยเราจะเห็นนะว่าบางทีปล่อย สัปดาห์ละ2ตอนบ้าง4ตอน3ตอน4ตอนอย่างเงี้ยมันจะแบ่งเป็น part เนาะประมาณ 2-3 part แต่เรื่องนี้ปล่อย13ตอนนี่ มันต้องมีอะไรบางอย่างผมเชื่อผมไหม มันมีกลิ่นที่แบบว่ามันจะแย่ ผมว่านะอันนี้ผมเดาล้วนๆเลยนะ ผมเดาล้วนๆเลยว่ามีกลิ่นแล้ว หลังๆเห็นหลายเรื่องที่ไม่ใช่ดึงมาจากซีรีส์ทีวีของเกาหลีอ่ะ อันนี้ไม่แปลกถ้าสมัยแรกๆของ Netflix อ่ะเราจะเห็นซีรีส์เกาหลีใช่ป่ะอันนั้นน่ะเขาดึงมาจากทางทีวีของเกาหลีมันก็เลยจะต้องดูอาทิตย์ละ2ตอน ก็เหมือนละครไทยอะแหละฉายตามช่อง3ช่อง5ช่อง7มันจะมีอาทิตย์ละ2ตอนใช่ป่ะเขาดึงมามันก็จะ เป็นอย่างนั้นน่ะแต่ถ้าเรื่องไหน Netflix สร้างเองอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะปล่อยพรวดเดียว แต่หลังๆอ่ะ Netflix สร้างเองของเกาหลีบางทีมันก็มาเป็น part เหมือนกันไม่ได้ปล่อยพรวดเดียวแต่เรื่องนี้ปล่อย13ตอนแปลกมากเลย ผมว่ามีแววนะน้องซูจีเอาไม่อยู่ครับตอนนี้เอาไปเลยครับ3 เต็ม 10ให้แย่เลย กูให้แม่ง3คะแนนนี่กูให้ซูจีนะ ส่วนเรื่องพล็อตนี่ ไม่ซื้อ แล้วพระเอกกูก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วอูบินน่ะ บอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นแฟนของอูบินอยู่แล้วผมไม่เคยดูเลยเคยดูเรื่องเดียวก็คือ The Hair สมัยก่อนเป็น10ปีที่แล้วแล้วที่มันเล่นเป็นตัวร้ายอ่ะอันนั้นเล่นดีจริง มันดังมาจากเรื่องนั้นเลย อูบินเนี่ย แต่ว่าเรื่องนี้นี่ถ้าเราดูแบบจริงๆนะถ้าใครเป็นแฟนซูจีแบบแฟนแบบตัวยงอ่ะ ดูแค่ซูจีก็น่าจะคุ้มแล้วนะเพราะว่าแค่ในตอนแรกก็ได้เห็นหลายลุคแล้ว คือเป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่จริงๆอ่ะลุคโคตรเยอะเลยอ่ะ เปลี่ยน เสื้อผ้าหน้าผมเยอะจัดเลย แล้วก็ดูจะเป็นซีรีส์ทุนอยู่ผมว่าไว้ตอนที่พาบินแล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ชอบน้องซูจีในลุคของช่างซ่อมรถว่ะ โคตรน่ารักเลย ซูจีก็ยังน่ารักเนาะ น่ารักมากๆเลยแต่ว่าซูจีนี่เรื่องนี้ความน่ารักเอาไม่อยู่อ่ะบทที่นางได้ด้วยอะไรด้วย ตอนนี้แค่ตอนแรกนะให้คะแนนแค่ตอนแรกนะ ย้ำว่าแค่ตอนแรกครับ ของแบบนี้มันก็ไม่แน่อีกเรามองในแง่มุมกลับมันอาจจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆก็ได้ ซีรีส์เกาหลีมันจะมี2วังวนนะเว้ยบางเรื่องเนี่ยกราฟมันจะค่อยๆไต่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 ระดับ แต่บางเรื่องมันก็อย่างนี้เลยครับตอนแรกมันปุ๊ดมันก็จะแบบอยู่อย่างนี้เลยติดลมบนตั้งแต่เรื่องตอนแรกเลย EP แรกมันก็ติดลมบนเลยไงใช่ป่ะอยู่ระดับสูงเลยจนถึงจบ แต่บางเรื่องก็แม่งค่อยๆตกลงหรือบางเรื่องก็ค่อยๆปี๊ดปี๊ดปี๊ดหรือบางเรื่องแม่งขึ้นมาอย่างเงี้ยครึ่งซีซั่นแล้วแม่งตกมาตายตอนครึ่งหลังมีเยอะแยะ เราก็ตัดสินใจไม่ได้เราพูดแค่ตอนแรกเฉยๆนะสำหรับผมนะครับ ให้แย่ไปก่อนตอนแรก สมาชิกโฟโต้บอกอารมณ์แบบเหมือนน้องเอาใบตองใน TikTok ถ้าไม่ใช่ซูจีผมเทแล้วอยากเทมากเลยอะตอนนี้นะ อยากเทเลยอะ แอดมินเอิร์ธ สมาชิกโฟโต้นี่ผมดูหนา นี่ผม ดูนั่งฆาตกรรมโรคจิตอยู่ใช่ไหมนี่โถซูจีของผม <laughs> ไปไปมามาซูจีกลายเป็นเหมือนแบบโรคจิตเว้ย เพราะมันใส่ปมมาแล้วว่านางเนี่ยชอบผ่ากบตั้งแต่เด็กแล้วนางอยากจะฆ่าคนนางเป็นฆาตกรนางอยากเป็นฆาตกรไอ้เหี้ย นี่ถ้าไม่ได้โดนยายสอนนะนางเป็นฆาตกรโรคจิตฆ่าคนไปแล้วเนี่ย ดูจากทรงนะ ฮอริซอนคิดยังไงครับเรื่องนี้ เฉยๆพอยิ้มได้เหรอ6 เต็ม 10ผมยังยิ้มไม่ได้เลยว่ะผมยิ้มแค่มุกเดียวมั้งตอนเนี้ย มีแต่แป๊กๆทั้งนั้นเลยคุยแม่งอะไรก็ไม่รู้นะไปเรื่อยเลยอ่ะ มันเหมือนเป็นการเอาพล็อตของ ยักษ์ในตะเกียงวิเศษมันเล่นเป็นในฉบับเกาหลีใช่ป่ะ คล้ายๆกับเรื่องนั้นเลยนะเรื่องอะไรวะที่มันเอามาทำจากไซอิ๋วอ่ะ มันจะมีเรื่องนึงอ่ะไซอิ๋วเกาหลีอ่ะแต่เรื่องนั้นอ่ะดีนะผมว่า ไซอิ๋วเกาหลีอ่ะ เรื่องตำนานไซอิ๋วฉบับเกาหลี ไอ้ที่พระเอกวากาบอลแสดงอ่ะไม่รู้เพื่อนๆเคยดูไหมเรื่องนั้นดีนะ เรื่องนั้นนี่20 ตอนเลยเฮียโคตรยาว เรื่องนั้นรู้สึกว่าจะฉายใน ไม่แน่ใจว่า เป็นของ Netflix เองหรือว่าเอามาจากทีวีซีรีส์นะ ออกแนวจิตไซโคพาธอ๋อ963 ปี ขังไว้ เป็นคนขังพระเอก ตั้งแต่ในอดีต ตอนนี้ซูจีแม่งอายุ30ยังสวยเหมือนเดิมเลยว่ะ983 ปีนะแอดมินเอิร์ธไม่ใช่963 983นะครับเอาไปซื้อหวยได้ไหม เลขสวยนะ983เฮ้ยเราเอาไปซื้อหวยกันดีกว่าเพื่อนๆ สมาชิกโฟโต้บอกของดีมักมีตอนน้อยๆเห็นด้วย อันนี้สังเกตได้ง่ายๆ แต่ว่าก็ไม่แน่ซีรีส์เกาหลีสมัยก่อนนะเขาก็ถ้าเอาแบบตามที่แบบฉายทางทีวีเขา fix ไว้ที่16ตอน หลังๆก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าคนสมาธิสั้นลงเรื่อยๆก็จะลดลงมา ช่วงนี้รู้สึกว่า12ตอนนะส่วนใหญ่อะ ไม่ค่อยมีแล้ว16สมาชิก แอดเอิร์ธบอกอัพกราฟอาจจะ3 4 4 5 4 5 6 5 7 8 6 8 สมาชิกโฟโต้บอกซูจีของผมจะยิ้มตอนไหนมียิ้มแล้วนี่ไงตอนจบนี่ไง ตอนจบยิ้มแบบโรคจิตแล้วนี่ไง แล้วก็มีตอนที่เซลฟี่ไง ที่ว่า อะไรนะ ดูไบอ่ะ ยิ้มเซลฟี่อยู่กลางทะเลทรายไง ยิ้มแบบฝืนๆนะไม่ได้แบบยิ้มแบบมีความสุขอ่ะ ดูแล้วนางน่าจะจิตๆหน่อยวะ character ในตอนนี้นะครับ แต่ว่า เมื่อกี้เห็นสมาชิกมังงะเขามาบอกว่าดีงามนะ มันอาจจะดีตอน2ก็ได้จำกันได้ไหม เมื่อกี้สมาชิกมังงะตอนเราเริ่มไลฟ์อ่ะเขาพูดไว้ว่าพิมพ์ไว้ว่าดีงามเลยนะนี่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  นี่ ดูไป2ตอนแล้วค่ะดีงามเห็นปะอาจจะดีตอน2ก็ได้เอ๊ะเราสู้กันอีกตอนนะเพื่อนๆสมาชิกโฟโต้กับแอดเอิร์ธ สู้กันอีกสักตอนแล้วกัน ผมว่ามันต้องดีว่ะ ตอนหน้า แต่วันนี้เอาแค่ตอนเดียวก่อน <laughs> แยกย้าย แยกย้ายก่อนแล้วกันวันนี้และใครที่ดูสดย้อนหลังนี่ขออภัยด้วยอันนี้รีวิวแค่ตอนแรกเท่านั้นนะบอกไว้ก่อนนะ ฝากกลุ่มไลน์ด้วยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันใหม่ เจอกันครับพรุ่งนี้นี่อาจจะดูเร็วหน่อยเพราะว่าต้องดูบอลบิ๊กแมตช์ เดี๋ยวนัดอีกทีนะครับว่ากี่โมงนะฮะ ฝากกลุ่มไลน์ด้วยครับใครดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเวลาผมนัดดูผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์เผื่อมีโอกาสได้มาดูพร้อมกันสนุกสนุกพร้อมกันมาบ่นพร้อมกันนะครับว่าอะไรยังไงนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆทุกคนนะ เข้ามาได้นะครับ จะได้รู้ว่าผมไลฟ์ตอนไหนบางทีถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ก็จะไม่รู้ว่าผมไลฟ์ตอนไหน นะฮะ อ่ะนอนกันหรือยังเนี่ย ไป ฝันดีครับเพื่อนๆเจอกันเด้อ สวัสดีครับ